จิตใจมีธรรมน้อมนำความสุข ผู้มีบุญวาสนาบารมี จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต สะสมบุญ สะสมอริยทรัพย์ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้ง สถาบันพลังจิตตานุภาพ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจการทำสมาธิมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสอง ทวิปัญญาสโม วิริยมงคล ความเพียรนำไปสู่ความเจริญ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา สี่สิบสาม วัดจันทรสามัคคี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเรียนครูสมาธิกันเถอะนะคะ หลักสูตรครูสมาธิเปิดเรียนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปฐมนิเทศพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดเรียนวันแรกในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนฟรี มีอาหารกลางวันฟรี สถานที่เรียนสะดวกสบาย มีเครื่องปรับอากาศอย่างดี สนใจสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิ